คุณก็มาเรียนและทำงานที่ออสเตรเลียได้ แค่ทำตาม ห้า step ต่อไปนี้ step ที่ หนึ่ง เลือกวิชาที่อยากเรียน เช่นวิชาภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐาน หรือเรียนทำอาหาร เรียนศิลปะและอื่นๆอีกมากมาย step ที่ สอง เลือกเมืองที่อยากใช้ชีวิต ถ้าถามว่าทางพี่ๆแนะนำที่ไหนแล้วก็ พี่แนะนำเมืองเพิร์ธค่ะ เพิร์ธอยู่ทางตอนใต้ของออสเตรเลีย ภูมิประเทศจะคล้ายๆกับภูเก็ตในบ้านเรา step ที่ สาม เลือกโรงเรียนที่ชอบ ในเมืองเพิร์ธนั้นก็มีหลายต่อหลายโรงเรียนที่น่าเรียน และราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วยค่ะ และที่สำคัญนะ นักเรียนไทยมีไม่มาก ถ้าเลือกเมืองเพิร์ธรับรองว่าไปแล้วได้ฝึกภาษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ step ที่ สี่ เลือกอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ ในส่วนของอาชีพเสริมน้องๆก็สามารถหาคลิปที่พี่ๆเคยพูดไปแล้วนะคะ ใน YouTube am Education ได้เลยว่ามีอาชีพอะไรบ้าง และรายได้โดยประมาณเท่าไหร่ step ที่ ห้า เตรียมเอกสารเพื่อยื่นขอวีซ่า step นี้เป็น step ที่ละเอียดมาก มีเอกสารเยอะแยะมากมาย แต่ว่าน้องๆไม่ต้องกังวลไปนะคะเรื่องเอกสาร หรือ step ไหนที่น้องยังมีข้อข้องใจ หรือยังเลือกไม่ถูก หรืออยากได้รายละเอียดมากขึ้น พี่ๆ am Education ยินดีแนะนำและให้คำปรึกษา ฟรี เพียงกด inbox เข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ